จะมีอาการเป็นหวัดเป็นหวัดน้ำมูกไหลครับตอนแรกผมพาไปตรวจตระเวนตรวจตั้งแต่เช้าแล้วเขาไม่รับตรวจ ที่เสียตังค์เขาก็ไม่รับบางบางที่เขาก็จำกัดอายุอายุมากเขาก็ไม่รับเขาบอกหกเกินหกสิบก็ไม่รับเกินเจ็ดสิบก็ไม่รับอะไรอย่างเงี้ยครับในบางที่นะที่ผมไปสอบถามมานะครับ
หมายถึงว่าไป
ผมก็เลยมาที่นี่
หายใจหายใจนิดนึงนะ คุณพ่อเขาอยู่แต่ในบ้านเขาไม่ได้ออกไปไหนเลย
ผมไม่ทราบติดมาจากไหน ไม่ออกไปไหนเลย
นอนนอนติดเตียง
ก็ ก็เป็นไปได้ที่ไม่รู้แหละ บอกยากเหมือนกัน
แต่รอบบ้านอ่ะเขาเขา
เพราะ
แต่รอบรอบบ้านเป็น
เป็น
เพราะเดี๋ยวนี้เดลต้ามันเร็วมากแค่เผลอนิดเดียว
ใช่ไหมคะเหมือนว่าเขาแต่เขาไอหนักมากเลยนะแต่รอบบ้านเขาเป็น
ดูอาการนี่ใช่แน่
ไม่แต่เขาพ่อไม่ไอเลย
ไม่แต่เหนื่อยไง
แต่แกเหนื่อยไง
เป็นหอบอยู่แล้ว
แกเป็นหอบ
คนที่เป็นหอบหืดนี่น่ากลัว
คุณหมอหนูขอบคุณคุณหมอมาก
ชัวร์แน่นอนเฮ้ยวัดออกแซตยัง
ต้องวัดเลย
เห็นแล้วแกเหนื่อย
ก็เหนื่อย
ซัดไม่ดีเลยค่ะหายใจเหมือนก็เหมือนมันไม่ได้เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยมากนะดูหายใจเหมือนทางไส้กรอกอ่ะใช่ใช่ใช่แซดตก
ได้ใช่ไหม
โรงพยาบาลราชวิถี
โรงพยาบาลราชวิถีพาไปได้ใช่ไหมโอเคได้ครับลูกเขาพาไปได้ ไปที่ฉุกเฉินนะเดี๋ยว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 พิมพ์ข้อมูลอะไรให้คุณหมอเขาก่อนโอเคครับ เดี๋ยวให้ชุดข้อมูลก่อนแล้วแจ้งพิมพ์ให้หน่อยได้ไหมสี่ศูนย์
หนึ่งหนึ่งสอง
หนึ่งหนึ่งสอง
แปดสองแปดห้า
ไม่ไม่ใช้ไม่เสียเวลากับมันแล้ว สร้างใหม่เลยหาไม่เจอ พาไปเองที่ อี อาร์ เขาขยาย อี อาร์ นั้นเขาจะรับ
แต่มีเตียงเลยใช่ไหมคะ
เขาตอนนี้เขาขยาย อี อาร์ หมายถึงว่าขยายเตียงฉุกเฉินต้องอยู่ในห้องฉุกเฉินก่อนนะเพราะว่า พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บราชวิถีก็เลยต้องขยายพอขยายนะเขาเลยรับได้ก็เลยให้เราไปส่งเองก่อน
ขอบคุณมาก
ช่วยกันครับ
พี่หนึ่งเดี๋ยวพ่อเขาไปโรงพยาบาลเลยนะไปได้โรงพยาบาลแล้วได้ได้โรงพยาบาลราชวิถีนะ สู้ๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปส่ง รอรอแป๊บนึงเดี๋ยวเขาไปส่งที่โรงพยาบาลนะ เดี๋ยวก็หายต้องสู้นะ
คุณหมอให้ไปที่โรงพยาบาลราชวิถีเลยครับเขาติดต่อสำรองเตียงไว้ที่ห้องฉุกเฉินครับ แล้วก็ทางคุณหมอให้ยาต้านไวรัสมา ให้ไปให้ที่นู่นน่าจะให้ทานที่นู่นนะครับก็ดูแลรักษาเบื้องต้นที่นู่น